มีวันหนึ่งภรรยาเศรษฐีได้ทำบุญตักบาตรพระที่เดินมาบิณฑบาตหน้าบ้าน ในขณะที่เธอกำลังตักข้าวใส่บาตรพระอยู่นั้น เศรษฐีเห็นเข้าจึงเกิดบันดาลโทสะได้เดินเข้ามาต่อว่าผู้เป็นภรรยา แต่พอดีเธอได้ใส่บาตรพระ และรับพรเรียบร้อยแล้ว นางโง่ ทำไมเอ็งใส่บาตรกับพวกนักบวชหัวโล้น ที่วันๆไม่ทำอะไร ขี้เกียจตัวเป็นขน มัวแต่ขอข้าวขอน้ำชาวบ้าน พี่ ทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวมันจะบาปเอานะ บาปเบิบอะไร แต่ตอนนี้ข้ารู้เพียงแต่ว่า เงินสิจะทำให้ข้าสุขสบาย มีกิจ เรื่องธรรมนำมาเล่า สวัสดีครับ พบกับเรื่องธรรมนำมาเล่า เมื่อถึงเทศกาลงานบุญกฐินทีไร เราจะเห็นขบวนเชิญผ้าไตรจีวร และกฐินบริวาร ไม่ว่าจะเป็นต้นเงินที่เต็มไปด้วยธนบัตร หรือเครื่องไทยธรรมต่างๆมากมาย แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดนั้นคือ ธงจระเข้ ที่มีสีเขียวสดบนผืนผ้าสีขาวสะอาดตา ทุกๆท่านเคยสงสัยกันไหมครับว่า ทำไมถึงมีธงจระเข้อยู่ในขบวนกฐินนั้นด้วย ในวันนี้เรื่องธรรมนำมาเล่า ขอนำเรื่องราวประวัติความเป็นมา ของธงจระเข้มาเล่าให้ฟังนะครับ ในตอนที่ชื่อว่า ประวัติความเป็นมาของธงจระเข้ และเศรษฐีขี้เหนียว ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ในอดีตกาล มีเศรษฐีผู้มีความตระหนี่ถี่เหนียวอย่างมาก บุญกุศลไม่เคยทำ เอาแต่เก็บเงินเก็บทอง และเอาทรัพย์สมบัติที่ตนเก็บสะสมไว้ ฝังที่หัวสะพานริมน้ำ เพื่อไม่ให้ลูกเมียและบริวารผู้ใดได้รู้ที่ซ่อน เศรษฐีผู้นี้ขยันแต่หาเงินหาทอง แต่ไม่กลับคิดจะนำปัจจัยดังกล่าวมาสร้างบุญสร้างกุศล มิหนำซ้ำ เมื่อเศรษฐีเห็นลูกเมียของตนทำทานเมื่อใดก็ตามแต่ ก็จะบ่นด่าว่า พวกเอ็มมันโง่ ทำงานหาเงินมาเหนื่อยแสนเหนื่อย แต่กลับเอาเงินไปให้พวกงอมืองอเท้า ไม่ยอมทำมาหากิน เรามีเงินมากมายนะพี่ ใช้เท่าไหร่ก็คงไม่หมดหรอก แบ่งปันให้คนที่เขาลำบากกว่าเรา สักนิดสักหน่อย ก็คงไม่ลำบากนะพี่ เอ็งไม่ได้หาเงิน เอ็งจะไปรู้อะไร เอ็งก็คิดว่าเงินเพียงน้อยนิดแค่นี้ แต่ถ้ามันหลายนิดหลายหน่อยเข้า มันก็กลายเป็นเงินก้อนโตนะ ถ้าเอ็งใจบุญนักแล้วก็ เอ็งก็ออกไปทำงานหาเงิน จะได้รู้สึกว่าเงินมันหายากลำบากแค่ไหน แล้วเอาเงินที่เอ็งหามาไปทำบุญซะ อย่าได้มายุ่งกับเงินของข้า แต่ด้วยความเป็นภรรยาที่ดี ภรรยาของเศรษฐีจึงไม่ได้ต่อปากต่อคำ แต่ในใจกลับสลดสังเวชต่อความตระหนี่ถี่เหนียวของผู้เป็นสามี ที่ไม่คิดจะสละทรัพย์แม้แต่บาทเดียว มีวันหนึ่งภรรยาเศรษฐีได้ทำบุญตักบาตรพระที่เดินมาบิณฑบาตหน้าบ้าน ในขณะที่เธอกำลังตักข้าวใส่บาตรพระอยู่นั้น เศรษฐีเห็นเข้าจึงเกิดบันดาลโทสะได้เดินเข้ามาต่อว่าผู้เป็นภรรยา แต่พอดีเธอได้ใส่บาตรพระและรับพรเรียบร้อยแล้ว นางโง่ ทำไมเอ็งใส่บาตรกับพวกนักบวชหัวโล้น ที่วันๆไม่ทำอะไร ขี้เกียจตัวเป็นขน มัวแต่ขอข้าวขอน้ำชาวบ้าน พี่ ทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวมันจะบาปเอานะ บาปเบิบอะไร แต่ตอนนี้ข้ารู้เพียงแต่ว่า เงินสิจะทำให้ข้าสุขสบาย มีกินมีใช้ทั้งชาติ และเอ็งอย่าลืมนะ ไอตอนที่เราลำบากข้ามีกินมีใช้ ก็เพราะสองมือนี่แหละ และข้าก็ไม่เชื่อว่าบุญจะช่วยให้ข้ามีกินได้ ภรรยาเศรษฐีได้ยินดังนั้น จึงไม่อยากต่อล้อต่อเถียงด้วย เพราะขืนเถียงไป ก็จะทำให้ผู้เป็นสามี บาปหนักขึ้นกว่าเดิมอีก แต่แล้วอนิจจา วันหนึ่ง เศรษฐีเกิดล้มป่วยกระทันหัน เมื่อกำลังจะตาย จิตคิดห่วงสมบัติที่ซ่อนไว้ จึงทำให้เกิดเป็นจระเข้หลังจากที่สามีเสียไปไม่นานนัก ภรรยาของเศรษฐีได้ฝันว่าสามีของเธอนั้นเกิดเป็นจระเข้ได้รับทุกขเวทนาหนักมาก ทั้งยังบอกที่ฝังสมบัติให้กับภรรยานำเงินไปทำบุญ เพื่อให้ตนพ้นจากการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เมื่อภรรยาเศรษฐีทราบดังนั้นแล้ว ก็เกิดความเสียอกเสียใจที่สามีของตนเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน นางจึงนำสมบัตินั้นไปทอดกฐินถวายวัด เมื่อขนผ้ากฐินและเครื่องไทยธรรมต่างๆ ขึ้นเรือแล้ว ภรรยาเศรษฐีจึงได้บอกกับจระเข้ผู้ที่เคยเกิดเป็นสามีในอดีตชาติว่า ขบวนกฐินกำลังจะไปวัด ขอให้พี่ว่ายน้ำตามไปร่วมโมทนาด้วยนะจ๊ะ แต่แล้วจระเข้สิ้นใจลงระหว่างทาง เพราะหมดแรงที่จะว่ายน้ำตามขบวนกฐินไปยังวัด และเมื่อฝ่ายภรรยาเห็นดังนั้น จึงเกิดความเสียอกเสียใจที่อดีตสามีตายไป เมื่อขบวนกฐินมาถึงวัด เจ้าอาวาสเห็นภรรยาเศรษฐีมีความโศกเศร้า จึงไต่ถามว่าเศร้าเพราะเหตุใด เมื่อเจ้าอาวาสทราบเรื่องราวทั้งหมดนั้น ท่านจึงวานให้ช่างวาดรูปจระเข้ขึ้นบนผ้าขาว แล้วผูกติดไว้กับกิ่งไม้ ประหนึ่งว่า ธงจระเข้นี้ แสดงให้ทุกคนประจักษ์ว่าสมบัติทั้งหมดนี้เป็นของจระเข้ตัวนี้ และนี่คือความเป็นมาของธงจระเข้ในงานบุญกฐินนะครับ ตำนานธงจระเข้สะท้อนความเชื่อในคติพุทธศาสนาได้อย่างดี ในเรื่องของจิตสุดท้าย เพราะจิตของเศรษฐีคิดห่วงสมบัติที่ฝังไว้ จึงทำให้เกิดเป็นสิ่งที่มีชีวิตอยู่บริเวณฝังสมบัติ ครั้งสมัยพุทธกาล ก็มีเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันเกิดขึ้นว่า ในสมัยของพระบรมศาสดาประทับอยู่นั้น ณ พระเชตวันมหาวิหาร กุลบุตรชาวสาวัตถีคนหนึ่ง ได้อุปสมบทในพระพุทธศาสนา และรู้จักในชื่อว่า พระติสสะเถระ เมื่อเข้าสู่เข้าพรรษา พระติสสะได้จำพรรษา ณ วิหารในชนบท และได้รับผ้าสาดกเนื้อดีมาผืนหนึ่ง เมื่อออกพรรษาแล้ว ได้นำผ้าผืนนั้น ฝากไว้กับผู้เป็นพี่สาว เห็นว่าผ้างามเหลือเกิน จึงทำจีวร และตัดผ้าออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วนำมาย้อมเป็นอย่างดี พระติสสะเตรียมเข็มและด้ายเพื่อจะทำการเย็บจีวร และได้นิมนต์พระเถระมาเป็นประธานในการตัดเย็บจีวรด้วย เมื่อพระติสสะมาทวงผ้าที่ฝากไว้กับพี่สาว สันนิษฐานว่าพี่สาวของพระติสสะน่าจะบวชเป็นภิกษุณีด้วย เพราะทราบเรื่องของวินัยและวิธีการย้อมจีวร พระติสสะเห็นผ้าผืนที่ฝากไว้ดูแปลกตา พี่สาวจึงบอกว่าผ้าผืนนี้เป็นของน้อง แต่พี่จะทำให้ถูกต้องตามพระวินัย แบ่งเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและย้อมเสีย ขอน้องนำไปเย็บเป็นจีวรเถิด เมื่อพระติสสะได้ทำการเย็บเป็นจีวรแล้ว จึงได้ชมผ้าจีวรเนื้องามนั้นเป็นของตน และพร่ำบอกว่าตนจะห่มจีวรในวันรุ่งขึ้น แต่ก็ไม่ได้ทันได้ห่มจีวรผืนนั้น กับมรณภาพลง เมื่อจิตสุดท้ายคิดถึงผ้าจีวรผืนนั้น พระติสสะจึงเกิดเป็นตัวเลนอยู่ในจีวร และเมื่อเหล่าภิกษุได้จัดพิธีศพของพระติสสะเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ทำการแบ่งจีวรผืนนี้ ตัวเลนซึ่งเป็นพระติสสะเมื่อชาติก่อน จึงร้องออกมาว่า จีวรเป็นของข้า ข้าไม่ให้ใครทั้งนั้น อย่ามาแย่งของข้า ข้าไม่ให้ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทราบด้วยญาณทัศนะ จึงตรัสต่อพระอานนท์ว่า อานนท์ เธอจงบอกกับภิกษุทั้งหลายว่า อย่าเพิ่งแบ่งจีวร จนกว่าจะผ่านไป7 วัน เมื่อถึงวันที่8ปรากฏว่า ตัวเลนได้ตายลง พระติสสะ ได้ไปเกิดใหม่บนสวรรค์ชั้นดุสิต เพราะผลกรรมจากการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในพระพุทธศาสนา พระภิกษุจึงสามารถแบ่งจีวรผืนนี้ได้ แต่พระภิกษุทั้งหลายอดสงสัยไม่ได้ว่า เพราะเหตุใดพระบรมศาสดา จึงดำริให้เก็บจีวรไว้นานถึง7 วัน พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตอบข้อสงสัยว่า ภิกษุทั้งหลาย ติสสะเกิดเป็นเลนที่จีวรของตน ขณะที่พวกเธอกำลังแบ่งจีวรนั้น เขาวิ่งไปร้องข้างโน้นข้างนี้ว่า พวกท่านจะแย่งจีวรข้าไม่ได้นะ เมื่อพวกเธอถือจีวรอยู่ เขาขัดใจแบบนี้ มีหวังต้องตายไปเกิดในนรกภูมิแน่นอน เราจึงเห็นว่าพวกเธอควรเก็บจีวรนี้ไว้ถึง7 วัน และตอนนี้พระติสสะได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต เพราะเหตุนี้เอง เธอจึงสามารถแบ่งจีวรของพระติสสะได้ พระติสสะ กับเศรษฐีผู้มีความขี้เหนียว สิ่งที่มีเหมือนกันคือ ความห่วงในสมบัติ ที่ตนครอบครองไว้ ซึ่งเป็นโมหะหรือความหลงอย่างหนึ่ง หากจิตคิดเช่นนี้ก่อนตาย ทำให้ไปสู่ในภพภูมิต่างๆ ดังนั้น จิตสุดท้ายจึงสำคัญมากต่อการเดินทางในภพภูมิต่างๆต่อไป จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องธรรมนำมาเล่า หากดูและชอบใจ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และได้บุญง่ายๆ โดยการแชร์เป็นธรรมทานนะครับ สวัสดีครับ